เราในค่ำคืนนี้ครับผม
ค่ะท่านที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทุกท่าน
การพิจารณานะคะก็จะพิจารณาจากหนึ่ง
ในวันนี้ครับ
ค่ะทั้งสื่อมวลชนที่
พัฒจันสมชื่อเล่นชื่อว่าน้องแพรวาครับ น้องแพรวาอายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบเจ็ด จบการศึกษาส่วนจำกัดจันกระจ่างพืชผล สองพันเก้า โดยคุณพิมพันธ์การสุขส่งเข้าประกวดครับ
จนมาถึงที่สุดแล้ววันนี้นะคะ งามอย่างมีคุณค่านางสาวพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยรองทั้งสี่ท่านนะคะ แล้วก็หนึ่งในสี่ท่านนั้นนะคะ ก็ได้รับรางวัล Popular Vote ด้วยประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาทุกๆอำเภอเลยจริงๆค่ะ
ครับผม
มาตักมัจฉากาชาดไม่ทราบว่าพรุ่งนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า
ครับผมครับในโอกาสนี้ก็
แต่ยังมีกิจกรรมอื่นๆอยู่นะคะ
ครับขอขอบพระคุณนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาประธาน
นะคะนางสาวกันนิกานามสาม รองอันดับสี่นะ
เก็บบันทึกภาพด้านบนเวทีครับหลังจากที่เสร็จสิ้นตรงนี้แล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้ลงบนเวทีครับหลังจากที่เสร็จสิ้นตรงนี้แล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้